สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Arsaidong Channel ในรอบนี้เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤศจิกายนจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต รับรองว่าท่านจะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะหลุดจากสภาวะที่วุ่นวายตึงเครียดไปบ้าง แต่ตัวท่านเองจะต้อง มีสภาวะที่หงุดหงิดง่ายเกลี้ยวกล่อมเจ้าอารมณ์ตรงจุดนี้หากท่านสามารถลดได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดี เพราะสภาวะดวงชะตาของท่านนับจากนี้ไปกำลังจะอยู่ในช่วงของการเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้ท่านควบคุมอารมณ์ของตนเองให้ดี แล้วทำงานลุยเดินหน้าอย่างเต็มกำลังในช่วงนี้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิก คือดาวพระอังคารโคจรอยู่ในภพปัตตนิ โดยดาวพระอังคารโคจรได้ตำแหน่งประคืออ่อนกำลังทำให้สภาวะจิตใจของท่าน ยังไม่มั่นคง เพราะดาวพระอังคารโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคประกอบกับได้เกณฑ์ที่ดีเด่นทางโหราศาสตร์ไทยที่เรียกว่ากิตเกณฑ์ และได้เกณฑ์อีกหนึ่งเกณฑ์คืออุดมเกณฑ์ด้วย ทำให้มีความก้าวหน้า มีความโดดเด่นในสิ่งที่ท่านคิด ในสิ่งที่ท่านทำ และจะได้รับความนิยมชมชอบ ได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องควบคุมอารมณ์ตนเองให้ดี ประกอบกับดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวที่ดีให้คุณกับชาวลัคนาราศีพิจิก โคจรเดินหน้าเต็มกำลังตั้งแต่วันที่สองธันวาคม ส่งกระแสฤทธิโยคมาถึงจุดเกิดของท่าน และถึงดาวคู่มิตรใหญ่ด้วย คือดาวพระอาทิตย์ และ ดาวพระศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชค ทำให้โอกาสดีๆที่จะเข้ามาหาท่านอย่างแน่นอน แต่การที่มีดาวพระราหูและดาวพระมฤตยูโคจรอยู่ในภพอริ แก่ดวงชะตาของท่าน ทำให้บางท่านอาจจะมีปัญหาจากคนที่เป็นผู้ใหญ่ คนที่ท่านคุ้นเคย หรือคนที่ท่านเคารพนับถือ หรือจากญาติพี่น้องหรือเจ้านายของท่าน อาจจะมาสร้างความอึดอัดให้กับตัวท่าน หรือไม่ท่านก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจุกจิก เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยในครอบครัวยวดยานพาหนะของท่านด้วย ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรก ต้องบอกเลยว่ามุมดาวต่างๆส่งผลดีเกื้อหนุนเกื้อกูลเกื้อหนุนดวงชะตาของท่าน เรื่องของการเงินรายได้ของท่านค่อนข้างดี อยู่ที่ตัวท่านเองว่าจะลงมือทำหรือหามาหามาได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นท่านจะต้องขยันลุยกอบโกยให้เต็มที่ เพราะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งโคจรอยู่ในภพปุตตะ คือบ้านของดาวพระพฤหัสบดีนั่นเองทำให้ดาวการเงินของท่านมีอำนาจเต็มและโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลังตั้งแต่วันที่สองธันวาคมเป็นต้นไป หลังจากที่โคจรยึกยักล่าช้ามานานทำให้ในช่วงนี้เป็นต้นไป ปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการเงินรายได้ ความล่าช้าของท่านก็จะหมดไป ท่านใดที่รอเงินอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้เงินนับจากวันที่สองธันวาคมเป็นต้นไปด้วย และดาวพระพฤหัสบดีนี้ยังส่งกระแสฤทธิโยคถึงตัวท่านที่ภพตนุ ตนุแปลว่าตัวตนของท่าน ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินในช่วงนี้ด้วย เพราะมุมดาวกำลังส่งกระแสที่ดีมาถึงตัวท่าน ซึ่งท่านจะต้องใช้โอกาสนี้ในการไขว่คว้าตั้งใจทำงานและไม่ย่อท้อ ก็จะทำให้ท่านมีรายได้เข้ามามากเช่นเดียวกัน ประกอบกับวันที่แปดธันวาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าภพการเงิน โดยโคจรร่วมกับดาวพระพุธได้คู่ธาตุน้ำ และดาวพระศุกร์ก็โคจรได้ตำแหน่งมหาจักรอีกด้วย ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิก มีเกณฑ์ได้ของจากเพศตรงข้ามจากคู่รักคู่ครอง ซึ่งเป็นของที่ถูกใจเสียด้วย หรือท่านใดที่มีอาชีพขายของเก่าขายของมือสอง หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำเข้าส่งออกกับต่างถิ่นแดนไกล จะนำมาซึ่งรายได้ให้กับท่านค่อนข้างดี บางท่านก็มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนจากเรื่องของที่ดิน อสังหาริมทรัพย์หรือมรดกที่มีค่าด้วย นับจากนี้เป็นต้นไป และดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ ดาวสองดวงนี้เป็นคู่เจรจาวาจาเป็นทรัพย์ ทำให้รายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้ จะเป็นรายได้ที่ต้องเน้นในเรื่องของการพูด การติดต่อเจรจา พ่อค้าแม่ค้าระยะนี้จะมีความคึกคักเป็นพิเศษเพราะท่านจะเจอกับลูกค้าที่มีทุนเยอะทุนหนา แต่อาจจะมีเรื่องเยอะเรื่องมากสักหน่อย หรือจู้จี้จุกจิก หรือชอบมีของแถมตรงนี้ก็ขอให้ท่านตั้งรับให้ดี ท่านอาจจะเอาใจลูกค้าโดยไม่ต้องให้ลูกค้าเอ่ยปากเช่น มีของแถมเพิ่มเติมด้วยรับรองว่าท่านจะได้ใจจากลูกค้าแน่นอน และในช่วงนี้ลูกค้าที่เข้ามาจะเป็นลูกค้าที่ดีด้วย สำหรับพนักงานประจำหรือผู้ที่มีรายได้ประจำอยู่แล้วก็จะไม่มีผลกระทบอะไรมากในเรื่องของการเงิน สำหรับในเรื่องของรายจ่ายของเราลัคนาราศีพิจิก ทุกสายอาชีพตัวท่านเองจะใช้จ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงเริงใจมากไป หรืออาจจะเจอกับของที่ถูกใจแล้วอยากได้ เช่นของใหม่ๆ หรือตัวท่านเองอาจจะนำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับความเสี่ยงด้วย สิ่งนี้ท่านต้องพิจารณาให้ดีด้วย หรือไม่บางท่าน อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารหรือคนในครอบครัวหรือเรื่องที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ ดูแล้วก็ไม่ถึงกับกระทบกระเทือนกระเป๋าตังของท่าน ของชาวลัคนาราศีพิจิกมากเท่าไหร่ เพราะในช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์หาเงินมาเติมเต็มได้ด้วย ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกสู้ๆทำทุกอย่างให้เต็มที่ ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก คือดาวพระอาทิตย์ ได้โคจรทับจุดเกิดของท่าน ทำให้ท่านจะได้รับผิดชอบงานมากขึ้น หรือมีงานที่เทเข้ามาให้ท่านทำมากด้วย บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามก็ขอให้ท่านรับไว้ไม่ต้องเกี่ยงงาน เพราะงานที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีค่าตอบแทนค่อนข้างดี แต่ท่านต้องรับผิดชอบงานให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ มากหรือยากเกินความสามารถของท่าน แต่เชื่อว่าท่านก็จะสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ แต่การที่มีดาวพระอังคารคือดาวตัวท่าน และดาวการงานคือดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ไทย ส่งกระ กระแสปะทะกันแบบนี้ ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องลดอีโก้ลงบ้าง ไม่งั้นท่านอาจจะเจอกับศัตรูหรือคนหมั่นไส้ หรือคนที่คอยขัดแข้งขัดขาท่านได้ เพราะช่วงนี้ท่านจะโดดเด่นมาก และงานที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาให้ท่านต้องคอยแก้ไขบ้าง และการวางตัวดีๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย เพราะไม่ว่าท่านจะทำอะไรท่านจะอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่หรือเจ้านายของท่านตลอดเวลา หากผลงานท่านดีท่านมีสิทธิ์ได้รับโอกาสดีๆตอบแทนเข้ามาอย่างแน่นอน ทางด้านสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องระวังปัญหาที่จะเกิดจากอารมณ์เป็นเหตุ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ช่วงนี้การขับรถขับราจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ให้มีสติอย่าเหม่อลอย ให้จดจ่ออยู่กับการขับรถจะเป็นผลดีทางด้านความรักคนโสด อยู่ในสภาวะที่ท่านก็อยากจะมีความรักอยู่แล้ว ทำให้ความรักที่เข้ามาในช่วงนี้ ท่านจะเจอกับคนที่มีลักษณะหรือนิสัยเดียวกับท่านและค่อนข้างเข้ากันได้ดี คลิกกันได้ เคมีไปทางเดียวกัน แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ของท่านด้วย หากท่านดูดีแล้ว ก็ให้คบหาดูใจกันไปก่อน หรือคนเก่าๆที่ท่านเคยรู้สึกดีๆ อาจจะกลับมา ท่านก็ลองติดต่อไป ก็ได้ อาจจะเป็นการสานสัมพันธ์และกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ต่างคนต่างส่งเสริมซึ่งกันและกันค่อนข้างดี ตัวท่านเองอาจจะสร้างปัญหาเพราะอารมณ์ของท่าน ต้องพูดคุยกันอย่างมีสติมีเหตุผล ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ